เช็ค www.เยียวยาเกษตรกร .com เกษตรกรกลุ่มที่ 2 เงิน 5,000 บาท เข้าเที่ยงคืนนี้วันแรก กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม พบกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยอีกเช่นเคยครับ พบกันวันนี้กระผมมีข่าวดีมาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกลุ่มที่ 2 ให้ได้รับชมและรับฟังกันครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับชมและรับฟังข่าวสาร กระผมก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่อง คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนะครับ มาติดตามรับฟังข่าวกันเลยครับธกส.เตรียมทยอยโอนเงินเกษตรกรกลุ่มที่ 2 เที่ยงคืนนี้เช็คด่วน www.เยียวยาเกษตรกร .com ย้ำเกษตรกรที่ปรับปรุงทะเบียนแล้วในวันที่ 1 ถึง 15 พฤษภาคม นับตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นะครับ นัดจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรเดือนละ 5,000 บาท รวม 3 เดือนครับ เป็นเงิน 15,000 บาท เกษตรกรมือระวิงทั้งตรวจสอบสถานะตรวจสอบสิทธิ์ รายชื่อทางเว็บไซต์เยียวยาเกษตรกร .com อยู่ทั้งวันนะครับ แทบจะไม่ได้หลับได้นอน ตื่นมาก็ตรวจสอบเงินเข้าหรือยัง ทั้งนี้การให้ความช่วยเหลือจากผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะครับ ให้ความช่วยเหลือเกษตรกรที่มีอยู่ราว 9-10 ล้านทะเบียนนะครับ และลงทะเบียนละ 5,000 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือน รวม 15,000 บาท โดยจะจ่ายเงินผ่านบัญชีธนาคารธกส.ซึ่งการให้ความช่วยเหลือไม่เกี่ยวกับประกันรายได้เกษตรกรนะครับ ทั้งชาวสวนปาล์มสวนยาง ข้าว และมันสำปะหลังนะครับ ซึ่งยังเดินหน้าตามมาตรการประกันรายได้ต่อไป นอกจากนั้นเกษตรกรอาจได้รับมาตรการฟื้นฟูนะครับ เพิ่มเติมในกรณีที่ผลผลิตได้รับความเสียหาย จากภัยธรรมชาติอื่นๆ ที่เป็นมาตรการช่วยเหลือตามปกติตามสถานการณ์นะครับ แหล่งข่าวจากธกส.เผยว่า วันนี้เกษตรกรกลุ่มแรกได้โอนไปหมดแล้ว เหลือตกค้างนิดหน่อย ส่วนวันที่ 30 และ 31 พฤษภาคม 2563 จะเริ่มทยอยโอนให้กับเกษตรกรกลุ่มที่ 2 ที่ปรับปรุงทะเบียนระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 พฤษภาคม 2563 ที่ผ่านมา คาดว่านะครับ จะมี 1.75 ล้านราย และจะเริ่มทยอยโอนตั้งแต่เที่ยงคืนนี้เป็นต้นไปนะครับ เกษตรกรคลิก www.เยียวยาเกษตรกร .com ได้เลยนะครับ จะได้ทราบว่าโอนเงินเข้าหรือยัง แต่หากมีปัญหาให้ยื่นอุทธรณ์ได้ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 5 มิถุนายนเท่านั้นนะครับ เกษตรกรสามารถโทรศัพท์สอบถาม หรือเดินทางไปขออุทธรณ์ด้วยตนเอง ณ ที่ทำการทั้ง 8 แห่งได้แก่ 1. สำนักงานเกษตรอำเภอและจังหวัด 2. สำนักงานประมงอำเภอและจังหวัด 3. ปศุสัตว์อำเภอและจังหวัด 4. สำนักงานหม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติ เขตหรือศูนย์เครือข่ายใกล้บ้านนะครับ 5. บริหารอ้อยและน้ำตาลทราย 1-8 และน้ำตาลทรายภาคที่ 1-4 6. สำนักงานสรรพสามิตจังหวัดนะครับ 7. การยางแห่งประเทศไทย ประจำจังหวัดหรือสาขา 8. สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัด โดยจะมีเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานในพื้นที่คอยให้ความช่วยเหลือนะครับ แก้ไขปัญหาพร้อมตอบข้อซักถามต่างๆ ให้แก่พี่น้องเกษตรกรนะครับ และเมื่อเรื่องอุทธรณ์เสร็จแล้ว ถัดไปอีก 8 วัน เกษตรกรที่ยื่นเรื่องอุทธรณ์สามารถตรวจสอบได้ด้วยตนเองที่เว็บไซต์ อุทธรณ์เงินเยียวยาเกษตรกร .com นะครับ ครับนี่เป็นข่าวสารข้อมูล ที่ทางกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาแจ้งมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมและรับฟังกันครับ และถ้าหากกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยทำผิดพลาดประการใด ก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณที่ติดตามรับชมและรับฟัง ขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ได้รับเงินเยียวยากันทั่วหน้านะครับ ครับสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ